สวัสดีครับทักทายพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็สำหรับคลิปนี้เราอยู่กับรถยนต์ที่เรียกว่ายอดนิยมและก็ขายดีพร้อมกับเป็นสีที่สวยงามมากๆนะครับตอนนี้รอเจ้าของรถนะครับก็คือพี่เอกพี่โอมารับช่วง 8-9 โมงนะครับจะเป็นรถยนต์รุ่นไหนสีไหนนะครับจอดอยู่ด้านหลังหน่อยเองไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้องส่งมอบรถใหม่โชว์รูมมาสด้าพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์นะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกับรถยนต์ New CX-3 นะครับรุ่น Comfort สีเทา Poly Metal Grey นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่า New CX-3 เนี่ยเรามีทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นนะครับรุ่น Base Plus นะฮะราคา 809,000 บาท แล้วก็รุ่น Comfort ที่เราเห็นอยู่คันนี้เลยนะครับราคา 879,000 บาท แล้วก็ถ้าขยับไปอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับเป็นรุ่น Pro Active หรือว่ารุ่นท็อปเนี่ยราคาก็จะอยู่ประมาณ 959,000 บาทนั่นเองนะครับในรุ่น Comfort รุ่นนี้นะครับมีออปชันอะไรเพิ่มเติมแล้วก็พิเศษแตกต่างจากรุ่น Base Plus แล้วก็แตกต่างจากรุ่น Pro Active กันบ้าง ต้องบอกว่าใน CX-3 เราเป็นรถสไตล์ crossover นะครับเป็นรถครอบครัวขนาดเล็กนะครับเครื่องยนต์ถ้าเทียบในตลาดปัจจุบันตลาดรถยนต์เนี่ยในรถยนต์ที่เป็น segment นี้เนี่ย CX-3 เป็นเครื่องยนต์ใหญ่ครับค่อนข้างใหญ่กว่าเพื่อนแล้วเพราะว่าจะเป็นเครื่อง 2,000 cc แรงม้าก็อยู่ประมาณ 156 แรงม้านั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินรองรับน้ำมันที่มีค่าออกเทน 95 ขึ้นไปนะฮะรองรับได้ทั้งในส่วนของE20 นะครับเบนซินไร้สาร 95 ก็ได้แล้วก็แก๊สโซฮอล์ 95 รวมถึงรองรับ E85 ด้วย ระบบไฟในส่วนของ CX-3 รุ่น Comfort เนี่ยติดตั้งตัวไฟ LED มาให้แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daytime นะครับหรือไฟส่องสว่างกลางวันที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับ ด้านหน้าติดตั้งกล้อง 360 องศาแล้วก็เซ็นเซอร์หน้ามาให้นะครับ กล้องจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวกล้องแล้วก็ เซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับมีด้วยกัน 4 จุดนะครับ 1 2นะฮะแล้วก็ 3 4 นะครับ ด้านล่างเราจะสังเกตเห็นตัวของไฟตัดหมอกที่เป็น LED ทิวมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับชายด้านล่างนะครับที่เป็นในส่วนของตัวกันชนเนี่ยนะครับเป็นโทนสีดำนะครับแต่ว่าจะมีตัวคิ้วที่เป็นโครเมียมเนี่ยติดมาให้ซึ่งก็จะทำให้ตัวรถมันมีความหลากหลายมีความโดดเด่นขึ้นมาด้วย กุญแจใน CX-3 ตัวใหม่เนี่ยนะครับจะมีหน้าตาที่เปลี่ยนไปจากตัวเดิมหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับเรียกว่าดู smart ขึ้นกว่าเดิมเยอะพอสมควร ล้อแม็กในรุ่น Comfort จะเป็นขอบ 16 นะครับตัวสีแล้วก็ตัวลายเนี่ยจะเหมือนกันในรุ่น Base Plus นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Pro Active เนี่ยจะเป็นอีกลายแล้วก็เป็นขอบ 18 นะครับอันนี้คือขอบ 16 ติดตั้งตัวยางที่เป็น Bridgestone มาให้เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆว่าถ้าเราสังเกตปีผลิตยางเราจะดูตรงไหนนะครับ สังเกตที่กรอบสี่เหลี่ยมนะครับเล็กๆกรอบวงรีตรงนี้นะครับแล้วก็จะเห็นว่ามีตัวเลข4ตัวท้ายนะครับ1221นั่นหมายความว่าในยางรุ่นนี้ยางเส้นนี้เนี่ยผลิตในสัปดาห์นะครับ12แล้วก็ปี 2021 ถือว่าเป็นยางใหม่เลยนะครับอันนี้สบายใจได้แต่การผลิตยางโดยทั่วไปเนี่ยเราจะผลิตล่วงหน้าอย่างน้อย6เดือนถึง1ปีอยู่แล้วนะครับถ้าสมมติเพื่อนๆท่านใดออกรถในช่วงของกลางปีแต่ว่าได้ยางประมาณต้นปีหรือปลายปีที่แล้วเนี่ยอันนี้เนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับถือว่าเป็นเรื่องปกติ มองจากมุมไกลเราจะเห็นตัวด้านล่างนะครับที่เป็นชายส่วนของกันชนด้านล่างเนี่ยนะครับจะติดตัว คิ้วโครเมียมที่เป็น สะท้อนแสงมาให้อันนี้เนี่ยทำให้ตัวรถมันมีความสวยงามแล้วก็มีความหลากหลายโดดเด่นขึ้นมาซึ่งในรุ่น Base Plus ไม่มีนะครับจะมีตั้งแต่ตัว Comfort แล้วก็ตัว Proactive ส่วนที่เราเห็นสติกเกอร์นะครับที่เป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ที่เสา B เสา C เนี่ยหมายถึงอะไรนะครับอันนี้ก็คือในรุ่น Base Plus Comfort แล้วก็ Proactive เนี่ยจะมีส่วนที่เป็น Piano Black ติดมาให้แล้วนะครับซึ่งการออกแบบใน Piano Black เนี่ยมันทำให้ตัวรถมันมีความสะดุดตา มีความสวยงาม มีความเป็นพรีเมียมนะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นคือหลายๆท่านนะครับก็จะกังวลในส่วนของการเกิดรอยขนแมวนะครับแนะนำติดฟิล์มกันรอย Piano Black ลงไปได้นะครับจะติดในวันออกรถก็ได้หรือว่าติดตั้งทีหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ระบบเบรกนะฮะด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกด้านหลังก็เป็นดิสเบรกเช่นเดียวกัน ไฟท้ายนะครับ CX-3 เป็นแบบ LED นะฮะแล้วก็จะเป็นแบบ Signature สังเกตเห็นว่า ลักษณะที่เป็นโคมไฟแบบ Signature เนี่ยจะมีความโดดเด่น มีความเป็นเอกลักษณ์นะครับ สวยงามนะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าพอเราขับรถตามเนี่ยเราจะรู้ได้เลยว่า เป็นรถMazda แล้วก็เป็นรถคลาสไหนนะครับปลายท่อนะครับท่อคู่นะครับเป็นท่อจริงนะครับ ไม่ใช่ท่อหลอกท่อจริงทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วปลายท่อก็จะเป็นปลายท่อโครเมียมทำให้ตัวรถมันมีความสปอร์ต ด้านหลังติดเซ็นเซอร์มาให้ 4 จุดนะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ 4 จุด พร้อมกับกล้องมองหลังด้วยนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ภาพจากกล้องมองหลังจะขึ้นไปโชว์ที่หน้าจอ center display ขนาด 7 นิ้ว ฝาท้ายยังเป็นแบบ manual นะครับเป็นแบบโช้คอัพอยู่นะครับ ไม่ได้เป็นแบบระบบไฟฟ้าเหมือนกับตระกูลของ CX-30 นะฮะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของตัวถาดท้าย ชิ้นนี้ครับมีประโยชน์ นะเมื่อเราใส่สัมภาระหรือว่าของเหลวนะครับ ก็จะไม่ หกลงไปในส่วนของ พื้นที่ที่เราใช้เก็บในเรื่องของยางอะไหล่นะครับ รุ่นนี้ยังให้ยางอะไหล่มาแล้วนะครับ สเปคฟิล์มกรองแสงคันนี้นะครับติดตั้งเป็นเซรามิกนะครับบานหน้าแล้วก็บานหลังจะเป็นเกรดอัปเกรด 40% แล้วก็ด้านข้างนะครับบานข้างทั้ง4บานเนี่ยจะอัปเกรดเป็น 60% นะครับซึ่งมุมมองจากด้านนอกเข้าไปก็จะดูมืดหน่อยนะครับแต่ถ้าเราไปดูมุมมองจากด้านในออกมาเนี่ยความสว่างก็จะมีมากขึ้นกว่ามองจากด้านนอกออกมานะครับอันนี้คือบานหน้า 60 ไม่โทษทีครับอันนี้คือบานหน้า 40% นะครับ อันนี้ด้านข้าง นะครับ 60% ไม่มืดนะครับถ้ามองจากด้านในออกไป พอเข้ามาในห้องโดยสารใน CX-3 Comfort เนี่ยจะให้ความรู้สึกความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับเนื่องจากว่าการออกแบบจะใช้โทนสีดำซะเป็นส่วนใหญ่นะครับตัวเบาะเองจะเป็นเบาะหนังล้วนนะครับเหมือนกับรุ่นท็อปนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Base Plus เนี่ยนะครับบริเวณที่เราสัมผัสจะเป็นเบาะผ้านะครับตัวเบาะจะเป็นแบบปรับแบบ manual อยู่นะครับ ไม่ใช่แบบไฟฟ้าเหมือนกับตระกูลของ CX-30 นะครับแต่ว่ามันมีความหลากหลายอย่างเช่นถ้าเรามาดูที่แผงข้างประตูนะครับจะมีการตกแต่งอย่างบริเวณด้ามจับที่เปิดประตูเนี่ยจะตกแต่งด้วยกรอบที่เป็นโครเมียมนะฮะแล้วก็ที่พักแขนเนี่ยจะเป็นหนังโทนสีดำนะครับเดินได้นะครับเรียกว่าออกแบบสวยงามนะครับสลับกับตัวหนังนะฮะที่เป็นหนัง Grand Luxury หรือว่าหลายๆท่านชอบเรียกว่าหนังกลับก็ได้นะครับ กระจกมองข้างเนี่ยเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้านะครับจากด้านในนะครับและกระจกฝั่งคนขับเนี่ยจะ ลดลงหรือว่าเลื่อนลงเลื่อนขึ้นแบบออโต้นะครับ พวงมาลัยใน CX-3 นะครับสามารถที่จะปรับทิศทางได้4ทิศทางนะครับและยังมีปุ่มฟังก์ชันนะครับที่เรียกว่าสามารถที่จะควบคุมเรื่องของการลดเสียงนะครับบริเวณ ก้านพวงมาลัยฝั่งซ้ายนะครับพร้อมกับดูข้อมูลการขับขี่ที่ Information ได้ด้วยนะครับส่วนฝั่งขวานี่จะเป็นปุ่มระบบล็อกความเร็วคงที่หรือว่า Cruise Control นะครับแต่ว่า Cruise Control จะเป็นแบบไม่ใช่แบบ Adaptive นะครับเป็นแบบล็อกความเร็วอัตโนมัติปกตินะฮะ ก้านไฟเราสามารถที่จะตั้งค่าแบบออโต้ก็ได้นะครับรวมถึงก้านน้ำฝนนะครับฝั่งซ้ายก็เป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะครับวงในนะครับจะเป็น ก้านปัดน้ำฝนด้านหน้านะครับส่วนวงนอกจะเป็นด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆด้านในกันนิดนึง เมื่อเราขับขี่นะครับเป็นเวลายาวนานนะครับก็จะลดอาการเมื่อยล้าได้ด้วยเนื่องจากว่ารุ่นนี้ติดตั้งตัวที่พักแขนมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมกับพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับสามารถที่จะวางโทรศัพท์วางแก้วน้ำได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะฮะ มีที่คั่นด้วยนะครับถ้าเราต้องการใช้งานกดลงไปครับจะมีตัวแป้นโฮแก้วน้ำนะครับ เด้งขึ้นมานะครับส่วนตรงกลางเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ได้เหมือนกันนะฮะกดลงไปเห็นไหมฮะ หรือถ้าเราไม่ต้องการใช้หรือต้องการเพิ่มพื้นที่ในการเก็บสัมภาระตรงนี้ก็พับเก็บได้นะครับพร้อมกับถอดออกมาได้เลยฮะถอดแบบนี้เลยนะฮะ จะเห็นว่าพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับที่เป็นกล่องใต้ที่พักแขนเนี่ยมีขนาดเพิ่มขึ้นนะ CX-3 Comfort ติดตั้งตัวหน้าจอ Center Display นะครับขนาด 7 นิ้วพร้อมกับสามารถทัชสกรีนได้ด้วยนะครับขณะรถจอดนิ่งนะครับความเร็วไม่ควรเกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยนะครับก็ต้องฝึกใช้ตัว Commander หรือ Command นะครับก็คือตัวนี้นะครับในการใช้งานสามารถที่จะหมุนซ้ายขวาแล้วก็โยกขึ้นลงได้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆนะฮะใน gen ก่อนเนี่ยหลายท่านต้องการเบรกมือไฟฟ้าต้องการออโต้โฮนะครับใน gen นี้หรือว่าปี 2021 นะติดตั้งตัวเบรกมือแล้วก็ออโต้โฮมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมาพร้อมกับโหมดสปอร์ตนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการความสนุกการขับแบบโหมดสปอร์ตมีมาแล้วนะครับมาพร้อมกับตัวเกียร์นะครับซึ่งเราสามารถที่จะทำงานนะฮะ ทั้งในระบบของออโต้แล้วก็ manual นะครับมาแล้วนะครับ ปุ่มที่ใช้ในการควบคุมแอร์นะครับต้องบอกว่าเป็นแบบ manual อยู่นะครับตัววงซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นอุณหภูมินะครับซึ่งมาพร้อมกับฮีเตอร์นะครับตรงกลางจะเป็นความแรงของพัดลมนะฮะแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นทิศทางที่เราต้องการให้ลมออกฝั่งไหนนะครับ รุ่นนี้ถ้าเราต้องการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหรือมือถือเนี่ยเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้ด้วยแล้วก็รองรับ Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับส่วน Android นะครับยังใช้สายอยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกล้อง 360 องศาวิวกันนิดนึงว่ามุมมองหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับซึ่งต้องบอกว่าจะมีปุ่มที่ใช้ในการเปิดนะครับเพื่อต้องการดูวิว 360 องศาอยู่ตรงคอนโซลนะครับแผงคอนโซลขวามือนะครับหลังจากพวงมาลัยนะครับตรงนี้นะครับเข้าไปจะเห็นว่ามีรูปกล้องอยู่นะครับ เราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ นี่คือหน้าตาของกล้อง 360 องศาวิวนะครับ ก็ดูได้ทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนะครับ แต่เมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะครับเดี๋ยวนะขออนุญาตใส่เกียร์ถอยให้ดูนิดนึง ตัวมุมกล้องจะเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้พอใส่เกียร์ถอยเห็นไหมครับ วิวจากด้านหน้าเมื่อกี้ก็จะมาโชว์ที่มุมด้านหลังให้เราแล้วนะครับซึ่งจะมีเส้นกะระยะเพื่อความปลอดภัยนะครับเส้นแดงเส้นเหลืองระยะ1แล้วก็เส้นเหลืองระยะที่2นะครับถ้าหน่อยจำไม่ผิดระยะแดงอยู่ประมาณ50เซนติเมตรนะครับ ก็ถ้าถึงระยะที่เกิดความเสี่ยงเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีสัญญาณเตือนเหมือนที่ดังเมื่อกี้ให้ดูนะครับเพื่อลด โอกาสที่จะเกิดการชน อันนี้จะเป็นฟิล์มกันรอยเป็น no back ภายนอกนะครับ Comfort เนี่ยเขามีตัวซันรูฟมาให้แล้วนะครับว้าว นี่เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนนะ วิธีการปิดซันรูฟนะครับ เมื่อรถอยู่ในสถานะ on นะครับอันนี้คือปุ่มนะครับกดไปด้านหน้าเลยครับ เท่ได้เรื่องนะครับซึ่งตัวซันรูฟเนี่ยเขาจะมีม่านอยู่แล้วนะครับอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวลองปิดดูก่อนในกรณีเราขับกลางวันนะครับ หรืออากาศเย็นๆหน่อยช่วงเย็นๆนะครับช่วง5 โมง6 โมงเงี้ยเราต้องการรับแสงนะครับอ่อนๆลงมาเราก็สามารถที่จะเปิดม่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับแต่ถ้าปิดก็ใช้มือลากมาเลยนะครับ มีกล่องเก็บแว่นตามาด้วยนะครับบริเวณนี้กดเข้าไปนะครับก็ใช้เก็บแว่นตานะครับพร้อมกับ ไฟนะครับส่องสว่างในตัวรถนะครับ ไฟที่ใช้ในการอ่านหนังสือนะครับได้ด้วยนะครับ คันนี้ติดตั้งตัวกล้องแท้ Mazda นะครับอันนี้เดินสายเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะครับก็อีกขั้วหนึ่งจะต่อที่ฟิวส์ที่ตัวรถนะครับของฟิวส์ กล้องบันทึกเหตุการณ์หน้ารถนะครับของ Mazda นะครับจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับแพคเกจิ้งมาดีมากภายในมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมเปิดดูกันเลยนะครับ พอเราแกะกล่องออกมานะครับด้านในเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับสิ่งที่เราเห็นอย่างแรกก็คือตัวกล้องนะครับจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีอะไรบ้างมีกล่องนะครับในกล่องนี้จะมี ตัวประกบนะฮะแล้วก็ผ้าเช็ดฟิล์ม ผ้าเช็ดเลนนะครับวันนี้ผ้าเช็ดเลน แล้วก็มีตัวประกบนะครับซึ่งตัวประกบนี้เนี่ยก่อนที่เราจะติดเข้าไปที่ กระจกหน้ารถเนี่ยเราจะใช้ฟิล์มตัวนี้ครับ ซึ่งแถมมาด้วยมี2ชิ้นนะครับ ฟิล์มตัวนี้เนี่ยทำการติดเข้าไปที่กระจกหน้ารถก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ตัวกล้องกับตัวประกบเนี่ยครับติดเข้าไปด้วยกันแบบนี้นะครับ ติดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็ทำการติดเข้าไปที่แผ่นฟิล์มแบบนี้นะครับ อนาคตนะครับ 2-3 ปีเราต้องการเปลี่ยนกล้องเนี่ยเราสามารถดึงฟิล์มออกมาจากกระจกหน้ารถได้เลยโดยที่ไม่ทำให้ฟิล์มที่กระจกหน้ารถเกิดความเสียหายนะ เรามาดูสเปคตัวกล้องนิดหนึ่งนะครับ กล้องเนี่ยจะเป็นคำสั่งนะฮะถ้าเราต้องการสั่งการเนี่ยสั่งโดยระบบสัมผัสนะครับ เดี๋ยวจะมีคำสั่งขึ้นมาให้เราตั้งค่าตัวหน้าจอเนี่ยขนาดความกว้าง 2.31 นิ้วนะครับเรียกว่ากว้างแล้วก็มุมมองดีเลยนะฮะ ตัวเปิดปิดจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับอันนี้คือปุ่มที่ใช้ในการเปิดปิด ส่วนลำโพงจะอยู่ฝั่งนี้นะครับซึ่งเวลาเราติดไปที่กระจกหน้ารถเนี่ยถ้าสมมติว่าทัศนวิสัยหรือมุมมองเราไม่ดีเนี่ยเราสามารถปรับนะฮะใช้นิ้วนะในการที่จะโยกปรับ มุมมองของตัวกล้องได้ตามความต้องการนะครับซึ่งตัวเลนเนี่ยต้องบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยเลนส่วนใหญ่จะใช้เป็นเลนพลาสติกนะครับภาพที่ได้ก็เลยไม่ค่อยชัดแต่ถ้าเป็นกล้อง Mazda เนี่ยนะครับเขาจะมีชิปเซนเซอร์นะฮะแล้วก็ เลนที่เป็นเลนแก้วนะฮะสูงถึง6ชั้นฉะนั้นเนี่ยสามารถรับแสงแล้วก็ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีความคมชัดและก็คุณภาพดีด้วยนะครับ รองรับนะฮะ SD card ความจุถึง 128 GB นะครับซึ่ง ซิมนะฮะหรือว่า SD card ที่ให้มาตรงนี้เนี่ยนะครับที่มากับกล้องเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่ 32 GB เราสามารถเปลี่ยนแล้วก็เพิ่มขนาดของ Memory ได้ นอกจาก CX- 3 คันนี้ติดตั้งกล้องบันทึกเหตุการณ์แท้นะครับของ Mazda แล้วนะครับยังหล่อเหลาเอาการเพราะว่าเราทำเคลือบแก้วไปด้วยนะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำเคลือบแก้วอยู่ในห้องส่งมอบนะครับอาจจะเสียงดังนิดหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน พอช่างทำการขัด สีผิวไปชั้นแรกนะครับเอาฝุ่นละอองเอาเศษดินต่างๆที่เกาะบนตัวรถออกไปเราจะเห็นว่าตัวพื้นผิวของสีโดยเฉพาะสีเทาเม็ดสีเทาเทานมหรือว่าเทาโพลีเนี่ยเห็นไหมครับว่าตัวรถเนี่ยมันมีความสวยงามมันมีความโดดเด่นขึ้นมามากกว่าเดิมเยอะมากนะครับ จากนั้นการทำเคลือบแก้วเนี่ยบอกเลยว่า ทำเลยฮะ ทำไว้เลยจะทำให้ตัวรถมันมีความเงางามยาวนานนะครับใช้ไป3ปี5ปีเนี่ยรถเรามันยังมีความเงางามมีความสวยงามเหมือนรถใหม่ออกจากโชว์รูมนะครับแต่ถ้าไม่ทำนะครับสีเขาจะหมองเพราะว่าตัวน้ำยานะที่เราเคลือบไว้เนี่ยมันจะป้องกันพวกรอยขี้นกรอยขนแมวแสงแดดต่างๆแสง UV ต่างๆรวมถึงเขาเรียกว่าฝุ่นละอองนะครับลดการเกาะของตัวหยดน้ำในเวลาหน้าฝนนะฮะฝนตกลงมามันจะมีเขาเรียกว่าหยดน้ำเกาะที่ตัวสีของตัวรถนะฮะซึ่ง ถ้าเป็นกรดนะฮะมันก็ทำให้ตัวรถเนี่ยสีของรถมันมีความเขาเรียกว่าอะไรครับมันไม่โดดเด่นมันไม่สวยงามมันไม่เงาเหมือนเดิมฮะ ตอนนี้พี่ๆช่างนะครับก็ กำลังทำการเก็บรายละเอียดนะครับก่อนที่จะลงน้ำยาหรือว่าลงตัวสารเคลือบแก้วสารเคลือบแก้วจริงๆอีกชั้นหนึ่งนะฮะอันนี้ยังไม่ได้เคลือบนะครับแค่เป็นการเก็บงานเป็นการเช็ดอีกรอบหนึ่งหลังจากที่พี่ช่างเขาเนี่ยทำการขัดตัวฝุ่นออกไป พี่เคลือบแก้วคันหนึ่งเนี่ยใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณสัก2
ประมาณ
ชั่วโมงกว่าๆครับ
พี่เขาบอกว่าประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ตีไปสัก3ชั่วโมงแล้วกันนะครับ3ชั่วโมงเลย หลังจากเคลือบแก้วเนี่ยเราสามารถที่จะล้างรถได้ปกติไหมพี่
ก็นั่งได้ปกติอะพี่แต่ว่าคือ ทำเคลือบสีเท่านั้นเองครับมันก็นั่งปกตินั่งสีฝุ่นครับ
ก็ประมาณว่าพี่ช่างเขาบอกว่าพอเราทำเคลือบแก้วเสร็จนะฮะ สัก7วันนะครับประมาณ7วันอย่าเพิ่งล้างก็ได้นะครับเวลาโดนฝนอะไรก็ปล่อยเขาเลยนะครับสัก7วันก่อนให้น้ำยาเขาเซ็ตตัวก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเวลาเราโดนฝนโดนฝุ่นเราก็ล้างปกติล้างโฟมล้างน้ำสะอาดปกตินะครับไม่ต้องทำการขัดนะครับเพราะว่า ตัวน้ำยาเคลือบแก้วที่ลงไปเนี่ยมันช่วยป้องกันสีอยู่แล้วนะ ขอบคุณพี่เอกและก็พี่โอนะครับที่มาออกรถยนต์ New CX-3 นะครับรุ่นComfort นะครับกับโชว์รูม Mazda พระนครนะครับพร้อมกับนำรถคันเดิมนะครับมาเปลี่ยนแล้วก็มา turn กับ ทางเรานะครับ ต้องขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ เรียกว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับฝากพี่ๆแล้วก็เพื่อนๆกดติดตามนะครับ เพื่อให้ ไม่เป็นการพลาดข่าวสารข้อมูลดีๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้จากไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ